สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับ 5 มือถือนะครับซึ่ง 5 มือถือที่ผมนำมาในวันนี้เนี่ยงบจะอยู่ที่ไม่เกิน 5,000 บาทนะครับทีนี้เนี่ยจะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยครับ มาที่ 5 รุ่นนี้เนี่ยที่ผมนำมาเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับรุ่นแรกที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเจ้าตัว vivo Y15 นะครับตัวที่ 2 ก็คือ Xiaomi นะครับ Redmi Note 8 นะครับผมขอเรียกว่าเป็น Redmi Note 8 นะกันนะครับส่วนตัวที่ 3 นะครับก็คือ Realme 5S นะครับตัวที่ 4 ก็คือ infinix S5 Pro นะครับส่วนตัวที่ 5 นะครับก็คือ Oppo A12 นะครับซึ่งเจ้าตัวต้องบอกตรงว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมือถือในราคางบประมาณ 5,000 บาทสมัยนี้เนี่ยต้องบอกว่าจัดเต็มมากๆนะครับสเปคเนี่ยจัดเต็มแล้วก็ในช่วงราคานี้เนี่ยต้องบอกว่าสเปคเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันเยอะมากนะครับแต่ว่าจะมีจุดเล็กๆน้อยๆนะครับที่แตกต่างกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยอยากจะได้ฟีเจอร์อันไหนของมันนะครับ ทีนี้เนี่ยมาเริ่มกันที่ CPU ของทั้ง 5 ตัวก่อนนะครับ CPU นะครับเจ้าตัว vivo Y15 เนี่ยจะใช้ตัว MediaTek นะครับ P22 นะครับส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยเขาใช้ Snapdragon 665 นะครับส่วน Realme 5S เนี่ยก็เช่นกันนะครับใช้ตัว Snapdragon 665 นะครับซึ่งจะบอกว่าเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยเขาโฆษณาไว้เลยนะครับว่าเป็น gaming มือถือนะครับ Realme เนี่ยก็เป็น 5S เนี่ยก็โฆษณาไว้เช่นเดียวกันนะครับส่วน Infinix S5 เนี่ยเจ้าตัวนี้เนี่ยใช้ชิปตัว MediaTek นะครับแต่เป็นตัว MediaTek P35 นะครับเช่นเดียวกับเจ้าตัว Oppo A12 นะครับทั้ง 5 รุ่นนะครับต้องบอกว่าให้แรมเนี่ยมาอยู่ที่ทั้งหมด4 กิกเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานเนี่ยรับรองว่าลื่นไหลแน่นอนครับเล่นเกมเนี่ยถ้าก็น่าจะปื๊ดๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับแรมขนาด4 กิกเท่านี้นะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับก็คือในส่วนของ ROM นะครับหรือว่า Storage นั่นเองนะครับก็เจ้าตัว vivo นะครับมาให้มาอยู่ที่64 กิกนะครับมีที่เด่นออกมานะครับก็คือเจ้าตัว Realme 5S นะครับเนี่ยให้มาถึง128 กิกนะครับส่วนอื่นเนี่ยให้มา64 กิกหมดเลยนะครับหน้าจอนะครับขนาดของหน้าจอเนี่ยแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับถ้าเทียบให้ดูนะครับถ้าเทียบให้ดูตัวนี้เนี่ยเจ้าตัว Infinix 5S Pro ตัวนี้เนี่ยจะได้หน้าจอที่กว้างที่สุดนะครับขนาด 6.53 นิ้วนะครับแต่ตัวอื่นเนี่ยก็อย่างเช่น vivo เนี่ยก็อยู่ที่ 635 นะครับ Note 8 ก็อยู่ที่ 6.3 นะครับ Realme ก็อยู่ที่ 6.5 นะครับ Oppo เนี่ยก็อาจจะน้อยที่สุดนะครับอยู่ที่ 6.22 นิ้วนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าขนาดเนี่ยไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ 6 นิ้วขึ้นไปเนี่ยผมถือว่าใหญ่ดู YouTube ได้เต็มจอสบายแล้วนะครับทีนี้มาส่วนของกล้องกันบ้างนะครับเจ้าตัว vivo นะครับเขาอาจจะให้กล้องหน้าเขาอาจจะให้กล้องหลักเนี่ยมาน้อยสักเล็กน้อยนะครับแต่เจ้าตัวในขณะที่ Remi Note 8 เนี่ยกับเจ้าตัว Realme เนี่ยให้มาถึง 48 ล้านนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจได้ความละเอียดของเขาเนี่ยเป็นในส่วนของซอฟต์แวร์ช่วยทำให้มันถึง 48 ล้านหรือเปล่านะครับความละเอียดจริงๆของเขาเนี่ยอาจจะอยู่ที่ 13 หรือ 16 ล้าน ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้แตกต่างนะครับทีนี้เนี่ยมาส่วนในกล้อง wide กันบ้างนะครับกล้อง wide นะครับผมนะก็ทั้ง vivo นะครับ Remi Note 8 นะครับรวมไปถึง Realme เนี่ยให้กล้อง wide เนี่ยให้กล้องมุมกว้างเนี่ยมาให้ค่อยความละเอียด 8 ล้านเช่นเดียวกันนะครับในขณะที่ Infinix เนี่ยตัวนี้เนี่ย2 เมกตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเป็นเลนส์ wide หรือเปล่านะครับส่วน Oppo เนี่ยก็ไม่ใช่เลนส์ wide นะครับ Oppo เนี่ยให้เจ้าตัวให้มาแค่ทั้ง2ตัวนี้เนี่ยให้มาแค่ 2 ล้านนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าความละเอียด 2 ล้านเนี่ยก็เพียงพอกับการอัดวิดีโอนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่ที่ไม่ได้ชอบเลนส์ wide อะไรนะครับก็เลือก Infinix หรือ Oppo ไปก็ได้นะครับตรงนี้นะครับทีนี้เนี่ยเขาก็มีกล้องนะครับผมแต่ที่แตกต่างกันนะครับก็คือเจ้าตัว vivo Y15 นะครับเขาจะเป็นกล้องชัดลึกนะครับกล้องไว้วัดชัดลึกนะครับไม่ได้เป็นกล้อง macro นะครับในขณะที่เจ้าตัว Remi Note 8 เนี่ยหรือว่าเจ้าตัว Realme เนี่ยเขาให้กล้องเนี่ยที่เป็น macro มาด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครที่ชอบถ่ายใกล้ๆนะถ่าย macro ก็คือการถ่ายโหมดใกล้ๆนะครับก็เหมาะกับเจ้าตัว Redmi หรือว่าเจ้าตัว Realme 5S นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวกล้องวัดชัดลึกเนี่ยในส่วนของ Redmi นะครับ Redmi กับเจ้าตัว Realme เนี่ยเขาก็ให้มาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเน้นเรื่องกล้องนะครับผมแนะนำให้ใช้ตัว Redmi นะครับ Note 8 หรือไม่ก็เจ้าตัว Realme 5S นะครับสำหรับใครที่เน้นกล้องหน้านะครับต้องบอกว่า Infinix เนี่ยถึงแม้กล้องหลังเขาจะให้มาน้อยนะครับแต่ว่ากล้องหน้าเนี่ยเขาจัดเต็มอยู่ที่ 32 ล้านเลยทีเดียวนะครับทีนี้เนี่ยกล้องหน้าเนี่ยทั้ง 5 รุ่นเนี่ยสิ่งที่แตกต่างกันนะครับ Infinix เนี่ยเขามีความแตกต่างสักน้อยนะครับก็คือว่ากล้องหน้าของเขาเนี่ยเป็นกล้องแบบ pop up นะครับกล้องแบบ pop up ก็คือว่าเวลาจะถ่ายเนี่ยกล้องมันจะสไลด์ซูมขึ้นมานะครับผมนะต้องบอกว่ามือถือสเปคแบบนี้แล้วมีกล้องที่มัน pop up ขึ้นมาเนี่ยต้องบอกว่ามีเจ้าตัว Infinix ที่เป็นรุ่นเดียวมั้งที่มันเป็นกล้อง pop up ขึ้นมาครับในขณะที่ตัวอื่นนะครับกล้องเขาเนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้านะครับทำให้หน้าจอของทุกตัวเนี่ยมันจะมีติ่งหยดน้ำเพื่อเป็นที่สำหรับกล้องหน้าอยู่นะครับตรงนี้นะก็ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่ชอบติ่งนะครับผมก็แนะนำให้ใช้เจ้าตัว Infinix 5S Pro ตัวนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าติ่งไม่มีปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดเน้นเซลฟี่นะครับก็ไปเลยนะครับ Realme เพราะว่าเขาให้กล้องมาถึง 16 ล้านนะครับแต่ว่า vivo เนี่ยต้องบอกว่าสายเซลฟี่เนี่ยเขารู้อยู่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขามีตัวซอฟต์แวร์ช่วยในการประมวลผลค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้กล้องหน้าของ Realme เนี่ยจะเยอะถึง 16 ล้านอ่ะเจ้าตัว vivo ก็ 16 ล้านเช่นเดียวกันนะครับภาษีของกล้องหน้าของเจ้าตัว vivo เนี่ยก็อาจจะดีกว่านะครับเพราะว่าเขามีซอฟต์แวร์ช่วยนั่นเองนะครับแต่ว่าทางที่ดีแนะนำนะครับผมก็แนะนำให้คุณเนี่ยไปลองตัวจริงที่เครื่องศูนย์ก่อนนะครับผมว่าคุณชอบตัวไหนระหว่าง vivo หรือว่า Realme หรือว่าเจ้าตัว Remi Note 8 ตัวนี้นะครับทีนี้มาในส่วนของเจ้าตัว สแกนลายนิ้วมือกันบ้างนะครับ ซึ่งทุกรุ่นนะครับทั้ง 5 รุ่นเนี่ยมีสแกนลายนิ้วมืออยู่ด้านหลังทั้งหมดนะครับ ก็สามารถที่จะมีสแกนลายนิ้วมือได้นะครับ แล้วก็ทั้ง 5 รุ่นเนี่ยยังคงหูฟัง 3 แจ็ค 3.5 เอาไว้นะครับ สิ่งที่ vivo นะครับผมสิ่งที่เจ้าตัว vivo เนี่ยแตกต่างกับกันอื่นก็คือช่องชาร์จนะครับ เจ้าตัวช่องชาร์จของเขาเนี่ยยังคงเป็น micro USB อยู่นะครับ ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยเป็น Type C หมดแล้วนะครับ Type C เนี่ยก็คือว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ Type C เนี่ยคุณสามารถที่จะพลิกด้านไหนก็ได้นะครับ ไม่ใช่พลิกตะแคงนะครับพลิกหมายถึงว่าพลิกคว่ำหรือพลิกหงายก็สามารถที่จะเสียบชาร์จเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่า micro USB เนี่ยคุณอาจจะต้องเล็งให้ถูกว่ามันจะหงายหรือมันจะคว่ำนะครับ ถึงจะเสียบเข้าไปนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่าเทรนด์เทคโนโลยีนะครับไป Type C หมดแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็เลือกรุ่นไหนก็ได้นะครับ ซึ่ง 5 รุ่นนะครับ มีเจ้าตัว Infinix ตัวเดียวนะครับ ที่รองรับแค่1ซิมนะครับ ส่วนเจ้าตัวอื่นเนี่ยรองรับทั้ง 2 ซิมทั้งหมดนะครับ ส่วนเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับ มีเจ้าตัว Infinix ตัวเดียวนะครับ ที่เขาเป็น Android 10 นะครับ แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยเป็น Android 9 ทั้งหมดนะครับ ซึ่งผมมองว่า 9 กับ 10 ก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับ 9 ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับ เจ้าตัวนี้นะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของราคากันบ้างนะครับ ราคาเนี่ยต้องบอกว่าในส่วนของ vivo เนี่ยจะอยู่ที่ 4,900 กว่าๆนะครับ ซึ่งใครสนใจเนี่ยเดี๋ยว ทุกตัวเนี่ยผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดหรือว่าเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับนะส่วนเจ้าตัว Redmi Note 8 เนี่ยก็อยู่ที่ 4,500 กว่าๆนะครับ Realme เนี่ยก็อยู่ที่ 4,900 นะครับ Infinix เนี่ยก็อยู่ที่ 4,900 นะครับ Oppo เนี่ยเจ้าตัว A2 เนี่ยก็อยู่ที่ 4,900 เช่นเดียวกัน ฉะนั้นเนี่ยใครนะครับถูกจริตกับรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถที่จะไปสั่งซื้อกันได้นะครับ เพราะว่าในส่วนตัวนะครับผมมองว่าทั้ง 5 รุ่นนี้นะครับ มีความแตกต่างกันในส่วนที่น้อยมาก ๆ ก็ลองไปดูนะครับ ลองไปจับมือถือเครื่องจริงกันดูก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยเรื่องไหนเหมาะสมหรือว่าลองไปหาอ่านรีวิวนะครับที่อื่นดูนะครับ แล้ว compare กันดูนะครับ หลาย ๆ ที่ดูว่าเจ้าตัวไหนเนี่ยเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนะครับนะก็ส่วนถ้าเกิดให้ผม recommend นะครับ ผม recommend ที่เจ้าตัว Redmi Note 8 กับเจ้าตัว Realme 5S นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเน้นกล้องเซลฟี่สวยเนี่ยผมก็ยังคงแนะนำในส่วนของ vivo นะครับตรงนี้อ่ะโอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ